ครับสวัสดีครับ พบกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่เหมือนเดิมนะครับ คือเกาละมือนี่ ต่อนก เอา ข้าวต้มมัดมา สิมาใส่ไม้นี่ มา หมุยมูครับเอาแม่บ้านมานำ มากับแม่บ้าน มาใส่เคยเอานกพะเนียดมาแล้วมัน ที่พิษอยู่นี่สองตัว มากับเซียนจอยข้าวก่อน เอาใส่หันตัวหนึ่งตีพิษ มาก็มาใส่นี้ ก็โอเคครับ มาฐานว่าสิใส่นี่ละ ข้างทางนี่คนเที่ยวไปเที่ยวมานี่ ลองมึงแดดแดด มาแต่เฮ็ดธุระเอานกออกมานำครับ ครับรอติดตามครับ
แล้วเขาก็ล่าไว้เจี้ยนะ ก็นั่ง ห่างไกลไม่ได้อยู่
<laughs> เปิดแล้ว <laughs> ลงสองเที่ยว เบิ่ง อ๋อเต็มคอ